สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ ทำอย่างไรดีลูก1ขวบแล้วยังติดเต้านมแม่มาก ยังกินนมไม่เป็นเวลา แม่จะเข้าห้องน้ำลูกก็ตัวติดกับคุณแม่ แม่จะกินข้าว ลูกก็ตัวติดกับคุณแม่ แม่จะทำภารกิจหรือจะไปไหนก็ลำบาก ไปข้างนอกก็ลำบาก ก็เลยทำให้คุณแม่อยากหย่านมลูกค่ะ แต่อย่าพึ่งนะคะ ลองฝึกวินัยให้ลูกกินนมจากเต้าก่อนนะคะ จะทำให้คุณแม่พบว่าชีวิตการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่จากเต้าดีขึ้นค่ะ แล้วก็จะ happy ทั้งแม่และลูกนะคะ ทำให้คุณแม่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ ได้นานตามความต้องการเลยค่ะ ก่อนรับฟังนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่กัลนมแม่ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลความรู้ดีๆจากพี่กัลนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่กัลก็จะมาพูดถึงการฝึกวินัยนะคะ ในการให้ลูกดูดนมจากเต้าค่ะ เพราะว่าคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่จากเต้านะคะ โดยเฉพาะแม่ที่เป็นแม่ full time นะคะ จะประสบปัญหาลูกติดเต้านมแม่นะคะ เพราะว่าอย่าลืมนะคะ เวลาที่ลูกดูดเต้านมแม่นะคะ เขาก็จะมีความสุขค่ะ เขาเลยจะติดการดูดเต้าค่ะ แต่มันจะส่งผลให้กับคุณแม่นะคะ แม่เหนื่อยนะคะ ไม่มีเวลาส่วนตัวนะคะ จะทำภารกิจอะไรก็ลำบากค่ะ โดยคลิปนี้นะคะ พี่กัลก็จะมาบอกช่วงอายุนะคะ ที่ลูกนะคะ ควรจะฝึกวินัยในการดูดนมจากเต้าค่ะ และวิธีการฝึกวินัยให้กับลูกนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ สำหรับระยะเวลาที่ฝึกวินัยในการให้ลูกกินนมจากเต้านะคะ ก็คือเมื่ออายุ1ขวบไปแล้วค่ะ โดยที่อาหารหลักนะคะ ก็จะเป็นข้าวนะคะ หรืออาหารตามวัยค่ะ นมเป็นเพียงอาหารเสริมค่ะ เราก็สามารถฝึกให้ลูกกินนมจากเต้าอย่างมีวินัยได้ค่ะ โดยวิธีการฝึกนะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่1ค่ะ ลดจำนวนมื้อที่ลูกกินนมค่ะ ถ้าลูกของคุณแม่อายุ1ขวบนะคะ แต่กินนมเกิน4มื้อต่อวันนะคะ ให้คุณแม่ค่อยๆลดปริมาณมื้อลงเรื่อยๆค่ะ โดยมื้อที่ลดนะคะ ก็ให้คุณแม่ ใช้การเบี่ยงเบนความสนใจลูกค่ะ เด็กอายุ1ขวบนะคะ เขาเล่นเป็นแล้วนะคะ แล้วก็สนใจสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็สนใจของเล่นนะคะ ก็ให้คุณแม่นะคะ ใช้สิ่งเหล่านี้ค่ะ มาเบี่ยงเบนความสนใจนะคะ คุณพ่ออาจจะช่วยพาน้องไปอุ้มหรือไปเดินเล่นนะคะ ในเวลาที่เราต้องการงดมื้อนมนั้นนะคะ หรือว่าหาของเล่นมาเล่นกับลูกนะคะ วิธีที่2ค่ะ หลังจากที่เราเริ่มลดปริมาณมื้อนมแล้วนะคะ เราก็ต้องปรับให้ลูกนะคะ กินนมเป็นเวลาค่ะ พี่กัลนะคะแนะนำนะคะให้เราเหลือ4มื้อค่ะ คือมื้อก่อนนอน มื้อตื่นนอน มื้อกลางวันนะคะ มื้อเย็นค่ะ 4มื้อนี้นะคะ คุณแม่นะคะ ให้จัดให้ลูกกินนมนะคะ ตาม4มื้อนี้ค่ะ แล้วก็ใช้เทคนิคเดียวกันกับการลดจำนวนมื้อนมนะคะ โดยการเบี่ยงเบนความสนใจลูกค่ะ อย่างเช่นนะคะ เมื่อลูกคุณแม่นะคะ ก่อนนอนนะคะ คุณแม่ให้ลูกจุ๊บเต้านะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อลูกหลับแล้วนะคะ เราก็จะไม่ให้ลูกกินนมจากเต้าอีกเลยนะคะ ถ้าช่วงแรกนะคะ ลูกตื่นมาร้องคุณแม่ก็ต้องอุ้มเฮกล่อมนะคะ ให้หลับนะคะ อาจจะเป็นการตบก้นลูบหลังลูบหัวอะไรก็ได้นะคะ ตื่นเช้ามานะคะ แล้วก็ให้จุ๊บเต้ากันก่อน1ทีนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พอหลังจากกินนมมื้อเช้าแล้ว อีกประมาณ2ชั่วโมงนะคะ ก็ให้ลูกกินอาหารเช้าค่ะ หลังจากทานอาหารเช้าเสร็จนะคะ ก็จะเป็นกิจวัตรประจำวันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาบน้ำแปรงฟันนะคะ ก็เล่นกันนะคะ เดินเล่นนะคะ เล่านิทาน เล่นของเล่นกันนะคะ ถึงมื้อกลางวันค่ะ ทานมื้อกลางวันเสร็จนะคะ น้องก็จะมีการหลับช่วงกลางวันนะคะ ตอนช่วงกลางวันก่อนที่จะหลับนะคะ ก็ให้คุณแม่ให้น้องจุ๊บนมอีก1รอบนะคะ จุ๊บเสร็จนะคะ น้องหลับนะคะ น้องตื่นขึ้นมานะคะ ให้คุณแม่อาหารว่างมื้อบ่ายนะคะ ให้กับลูกค่ะ1มื้อค่ะ แล้วก็เล่นกับลูกเบี่ยงเบนความสนใจนะคะ ไปจนถึงมื้อเย็นค่ะ มื้อเย็นก็ให้น้อง จุ๊บอีก1รอบนะคะ ก่อนกินข้าวเย็นค่ะ โดยระยะห่างนะคะ ควรห่างจาก มื้อเย็นนะคะ 2 ชั่วโมงนะคะ ก่อนให้ลูกกินข้าวนะคะ ลูกจะได้กินข้าวได้ค่ะ พอกินอาหารเย็นเสร็จนะคะ ทีนี้ก็เข้าสู่กิจวัตรประจำวันช่วงเย็นค่ะ อาบน้ำแปรงฟัน พาเดินเล่นช่วงเย็นนะคะ หลังจากนั้นพาขึ้นห้องนอน พอขึ้นห้องนอนเราก็จะมีการเล่านิทานเล่นกับลูกเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ เตรียมจุ๊บนมมื้อก่อนนอนค่ะ ก็เป็นมื้อสุดท้ายนะคะ ของวันค่ะ ซึ่งมื้อที่พี่กัลแนะนำ4มื้อนี้นะคะ คุณแม่สามารถนะคะ ปรับตามช่วงเวลานะคะ ให้เข้ากับการใช้ชีวิตของครอบครัวนะคะ หรือว่าของลูกก็ได้นะคะ หรือถ้ายังปรับเป็น4มื้อยังไม่ได้นะคะ จะเพิ่มเป็น5มื้อหรือ6มื้อก่อนก็ได้ ขอให้ค่อยๆลดจำนวนลงค่ะ และเมื่อน้องอายุมากขึ้นนะคะ สัก2ขวบนะคะ คุณแม่อาจจะลดมื้อเย็นลงก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะเหลือแค่มื้อเช้านะคะ แล้วก็มื้อก่อนนอนนะคะ เมื่อน้องอายุมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ข้อที่3นะคะ นอกจากฝึกให้ลูกนะคะ ลดปริมาณมื้อนมข้อ1 แล้วก็ฝึกให้ลูกกินนมเป็นเวลาแล้ว ที่พี่กัลอยากจะแนะนำอีกหนึ่งอย่างก็คือ การฝึกให้ลูกกินนมในที่ที่ควรกินนะคะ เพราะว่า บ่อยครั้งค่ะที่คุณแม่นะคะ มีปัญหาว่าเวลาที่ลูกอยากกินนมจากเต้านะคะ ลูกก็เปิดเลยค่ะ ไม่ได้ดูว่าคุณแม่อยู่ในสถานที่ไหนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ในประเทศไทยนะคะ การยอมรับในการเปิดเต้านมในที่สาธารณะนะคะ ก็ ยังมีน้อยอยู่นะคะ คุณแม่อาจจะถูกมองด้วยสายตาที่ไม่ดีนะคะ พี่กัลก็แนะนำว่าเราก็ฝึกวินัยลูกค่ะ สมมุติว่าหิวนะคะ ก็ให้ลูก ถ้าลูกอยากดูดเต้านะคะ ก็บอกว่าให้ลูกรอนะคะ ยิ่งเวลาคุณแม่ออกไปข้างนอก คุณแม่ก็ชี้ชวนให้ลูกดูสิ่งแวดล้อมรอบๆได้นะคะ แล้วก็ไปหาห้องให้นมลูกนะคะ ในการให้นะคะ หรือถ้าไม่มีห้องให้นมนะคะ บางครั้งนะคะ ก็ให้ลูกรอจนถึงเวลาขึ้นรถกลับบ้านค่ะ ก็ให้ลูกกินนมจากเต้าในรถนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ส่วนตัวค่ะ แล้วลูกก็จะ เรียนรู้นะคะ จากเต้าค่ะว่าไม่สามารถกินในที่สาธารณะได้นะคะ ต้องให้มีห้องหรือว่าอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวถึงจะกินได้นะคะ เขาก็จะไม่ร้องกินนมในที่สาธารณะอีกต่อไปค่ะ ซึ่งในการฝึกวินัยให้ลูกกินนมจากเต้านะคะ นอกจากลูกของคุณแม่จะได้รับการฝึกวินัยแล้วนะคะ ลูกของคุณแม่จะเรียนรู้ถึงช่วงเวลาค่ะ แล้วก็ยังได้ฝึกความอดทนรอคอยนะคะ รู้จักการรอคอยที่จะกินนมจากเต้าค่ะ พี่กัลขอบอกเลยนะคะว่าการฝึกวินัยในการให้ลูกกินนมจากเต้านะคะ ไม่ยากเกินไปแน่นอนค่ะ ลูกของคุณแม่สามารถปรับตัวได้ค่ะ อย่างพี่กัลนะคะ พี่กัลก็ฝึกวินัยให้กับจินนาค่ะ ก็เห็นผลอยู่นะคะ น้องจินนาสามารถกินนมเป็นมื้อๆได้ค่ะ ยังไงพี่กัลก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ในการฝึกวินัยในการให้ลูกกินนมจากเต้านะคะสำหรับคลิปนี้พี่กัลไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ